O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสถานี Songkhla 1วันนี้อยู่กับดิฉันกิติมาแสงงามทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ และในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่อง PLC กับการปฏิรูปการเรียนรู้ของโรงเรียนทั้งระบบ โดยทางรายการได้รับเกียรติจากคุณไทยศิการยาเบญติยานนท์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรม และคุณครูฉัตรปกรณ์กำเนิดผล คุณครูโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะกิจกรรม PLC ของโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมนะคะเกิดจากการที่คุณครูนะคะมาปรึกษาถึงแนวทางการแก้ปัญหาทางการเรียนของนักเรียน รวมถึง ปัญหาพฤติกรรมเชิงลบของนักเรียนค่ะ เราจึงเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทั้งระบบทั้งโรงเรียนนะคะ และกิจกรรมตรงนี้นะคะ เพื่อนครูด้วยกันสามารถให้คำแนะนำซึ่งกันและกันนะคะ กิจกรรม PLC ของโรงเรียนจะเกิดขึ้นทุกๆวันพุธ ในคาบ PLC ค่ะทุกๆสัปดาห์ จึงทำให้คุณครูที่นี่นะคะมีการทำ Less Study นะคะการทำ PLC เป็นการปฏิรูปการเรียน กันทั้งระบบค่ะ
ค่ะและอยากจะทราบว่ากิจกรรม PLC กับบทบาทของผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยค่ะมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ
ค่ะในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้บริหารนะคะที่นี่เราก็จะปูพรมนะคะให้คุณครูได้เข้าใจถึง PLC นะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ PLC คืออะไรรวมถึงการที่จะ แนวทางการนำไปใช้นะคะให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ แล้วกระบวนการการดำเนินการของ PLC ของโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมล่ะคะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับกระบวนการนะครับ PLC ของโรงเรียนวัดบ่อทรายแล้วกันนะครับขออนุญาตพูดสั้นๆว่าเพราะว่าการ
ค่ะ
PLC ของโรงเรียนวัดบ่อทรายเนี่ยครับเรามีคณะครูนะครับแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาเนี่ยจำนวน 7 ท่านด้วยกันเพราะฉะนั้นในทุกๆวันพุธเนี่ยนะครับเราก็จะมาคุยกันสำหรับ PLC ในกระบวนการ ของโรงเรียนวัดบ่อทรายเนี่ยครับผมเองคิดว่า มันเป็นพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ที่ให้คุณครูและบุคลากรทุกท่านเนี่ยครับได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เพราะสื่อ เราถือว่าเป็นหัวใจหนึ่ง ในการจัดการศึกษา เพราะว่ามันเป็นมีความสำคัญและก็มีความจำเป็นโดยเฉพาะยิ่งนักเรียนระดับชั้นปฐมวัยและก็ระดับชั้นประถมศึกษา ที่สื่อการเรียนรู้ในทุกวิชาเนี่ยครับมีความสำคัญและก็มีความจำเป็นที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยนะครับได้เข้าใจในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน หรือแม้แต่การแก้ไขปัญหาจุดบกพร่องให้กับนักเรียน เพราะฉะนั้นกิจกรรม PLC ของโรงเรียนวัดบ่อทรายเนี่ยครับผมเชื่อว่า เป็นพื้นที่ให้คุณครูนะครับได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เราทำกันที่โรงเรียนทุกๆสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับในแต่ละสัปดาห์เนี่ยครับคุณครูก็จะนำสื่อการเรียนรู้นะครับมา แลกเปลี่ยนกันยกตัวอย่างเช่นคุณครูชั้น อนุบาลชั้นป .1 2 3 เนี่ยครับหรือทุกๆชั้นเนี่ยนะครับมาคุยกันว่า เราได้ ทำสื่ออะไรแล้วก็ไปสอนเรื่องอะไรแล้วก็ผลจากการที่นำไปใช้เนี่ยครับ มันเกิดผลอย่างไรบ้างไม่ได้หมายความว่าสื่อทุกชิ้นใช้แล้วได้ประสบความสำเร็จทั้ง 100% ทุกชิ้นไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันหมายความว่าอย่างน้อยคุณครูเนี่ยนะครับได้มีวิธีการในการแก้ไขปัญหาแล้วว่าเรื่องนี้มันควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไรยกตัวอย่างเช่นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับซึ่งในวิชาภาษาไทยที่ผมเองรับผิดชอบเนี่ยนะครับ เขาเรียน วรรณคดีเรื่องหนึ่งก็คือสุภาษิตสอนหญิงของสุนทรภู่ซึ่งเป็นการเอาวรรณคดีของสุนทรภู่นะครับมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ว่า นักเรียนช่วงวัยนี้ครับมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะต้องประพฤติหรือระมัดระวังตัวในการใช้ชีวิตเพราะนั้น สื่อหรือวรรณคดีของสุนทรภู่เนี่ยครับก็จะให้ความรู้กับเด็กๆแต่ผมเองเนี่ยครับในฐานะที่เป็นคุณครูภาษาไทยแล้วก็ให้ความสนใจกับวรรณกรรมท้องถิ่นก็พยายามที่จะหาวรรณกรรมท้องถิ่นว่าแล้ววรรณกรรมท้องถิ่นภาคใต้เนี่ยซึ่งอยู่ในบริบทท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยครับเขาได้ มีการสั่งสอนอบรมกันบ้างหรือเปล่าในสมัยก่อนก็ปรากฏว่าไปเจอสุภาษิตสอนหญิงนะครับของ อาจารย์เทพบุญยประสาทนะครับซึ่งท่านได้ปริวัติไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนผมเองคิดว่า ไอ้สื่อเหล่านี้มันมีความจำเป็นก็เลยให้เด็กนักเรียนนะครับได้มาเรียนรู้คู่กันนะครับก็คือเรียนของสุนทรภู่ด้วยแล้วก็เรียนฉบับภาคใต้ด้วยเพราะนั้น สิ่งเหล่านี้ผมก็นำมาเสนอและปรากฏว่าเด็กที่เขาไปใช้เนี่ยโอเคอย่างน้อยก็ได้เรียนรู้คำศัพท์
ค่ะ
นะครับในภาษาถิ่นเพราะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนนอกจากได้เรียนวรรณคดีแล้วเนี่ยครับก็คือเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นว่าอย่างน้อยคนภาคใต้เราก็มีการสร้างวรรณกรรมขึ้นนะครับเพราะนั้นนี่คือตัวอย่างนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีวิชาอื่นๆอีกที่คุณครูท่านต่างๆได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ
ค่ะแล้วอยากจะทราบว่า PLC กับเพื่อนครูเนี่ยเป็นอย่างไรคะ
สำหรับPLC กับเพื่อนครูนะครับในบริบทของโรงเรียนวัดบ่อทรายเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยครับคุณครูได้มี พื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างที่กล่าวไปแล้วขั้นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อคุณครูได้มีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยครับคุณครูรู้สึกว่า ที่คุณครูสอนไปเนี่ยหรือจัดกระบวนการเรียนรู้ไปเนี่ยครับมันรู้สึกไม่โดดเดี่ยวมันไม่เหงาว่า
ค่ะ
เรากำลังพยายามอยู่คนเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสำหรับบริบทของโรงเรียนเล็กๆแล้วเนี่ยนะครับเรามีคุณครูจำนวนไม่มากเนี่ยนะครับการที่จะมีโอกาสที่จะให้คุณครูได้มาพูดคุยกันในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนเนี่ยผมคิดว่ามันมีน้อยนะมีน้อยเพราะว่าคุณครูต้องมีภาระงานต่างๆมากมายตั้งแต่เช้าจนโรงเรียนเลิกหรือแม้แต่โรงเรียนเลิกไปแล้วเนี่ยภาระงานของคุณครูก็ยังมีอยู่แต่พอเรามีการจัดชั่วโมง PLC ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยครับทำให้คุณครูนั้นรู้สึกว่า ได้มาพูดคุยกันว่าสะท้อนปัญหาว่า วันนี้เรารู้สึกอย่างไรบ้างในการใช้สื่อเด็กเขารู้สึกอย่างไรยกตัวอย่างเช่นของชั้นประถมศึกษาปีที่2ที่เมื่อกี้มีนักเรียนชั้นป.2 เขามาพูดคุยเนี่ยนะครับเขา คุณครูชั้นป.2 ได้มาอธิบายว่าหลังจากที่คุณครูได้เป็น ใบงานแล้วก็เป็น คล้ายๆเป็นผลส้มหรือเป็นผลไม้อย่างนี้ แล้วเด็กๆทุกคนก็มาทำร่วมกันพอเด็กๆทุกคนมาทำร่วมกันปุ๊บ ก็ตัดชิ้นงานนั้นเป็นของตัวเองคนละ1ชิ้นแล้วก็มารวมกันกลายเป็นว่าชิ้นงานของทุกคนคนละ1ชิ้นกลายเป็นผลงานของห้องเรียนไปเลยเพราะนั้นมันเป็นความรู้สึกร่วมกันในชั้นเรียนว่า ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปเนี่ย ชิ้นผลไม้ชิ้นเนี้ยมันอาจจะไม่สวยงามหรือจะไม่สมบูรณ์ก็เป็นได้เพราะนั้นถ้าคุณครูไม่มีพื้นที่ในการ PLC เนี่ยครับผมเองคิดว่าผมก็เองก็ไม่รู้ว่าชั้นป.2 เขาจัดการเรียนการสอนแล้วจากสื่อที่คุณครูเขาทำเนี่ยเด็กเขารู้สึกอย่างไรเพราะนั้น PLC ถ้าไม่มี PLC ในชั่วโมงเรียนหรือในแต่ละสัปดาห์เนี่ยครับแม้ว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็ตามที่คุณครูได้นำสื่อเหล่านี้ไปใช้เนี่ยมันเกิดผลอย่างไรนะครับเพราะนั้นผมคิดว่า PLC กับเพื่อนครูในบริบทของโรงเรียนวัดบ่อทรายนะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยในการจัดการเรียนการสอนครับ
ค่ะ และอยากจะทราบว่า PLC กับการแก้ปัญหาการจัดการศึกษาในโรงเรียนของโรงเรียนวัดบ่อทรายเนี่ยเป็นอย่างไรคะ
ครับสำหรับข้อนี้นะครับอันนี้ขออนุญาตเท้าความไปนะครับว่า ครั้งหนึ่งเนี่ย โรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมยังมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่า ตอนเช้านะครับในการเข้าแถวหน้าเสาธงนะครับคุณครูทุกท่านสังเกตว่า คุณครูจะต้องลงแถวทุกครั้งเลยเพื่อที่จะ ไปจัดแถวให้กับนักเรียนนะครับทีนี้ก็มา PLC กันมาคุยกันว่าเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างล่ะที่จะให้ปัญหานี้มันหายไปนะครับก็เลยเสนอว่าเราใช้กระบวนการสภานักเรียน
ค่ะ
นะครับใช้กระบวนการสภานักเรียนโดยที่จะแบ่งชัดเจนเลยว่า คนนี้เป็นสภานักเรียนนะครับแล้วได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพราะนั้น เราเปิดโอกาสนะครับแล้วก็มาคุยกันว่าเราจะใช้กระบวนการสภานักเรียนในการจะ แก้ไขปัญหาการเข้าแถวตอนเช้าของนักเรียนปรากฏว่า จากการสังเกตของคุณครูทุกท่านเนี่ยนะครับ ปัญหาการเข้าแถวตอนเช้าหน้าเสาธงเนี่ยหายไปเพราะว่าเราให้สภานักเรียนเนี่ยนะครับได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ของเขาคุณครูถอยมาหนึ่งก้าวเพื่อจะเป็นผู้สังเกตว่า ในเมื่อนักเรียนเนี่ยนะครับเป็นผู้จัดการ พฤติกรรมเรียกว่าวินัยในนักเรียนวินัยในผู้เรียนเนี่ยด้วยตัวนักเรียนเองเนี่ยจะเกิดปัญหาหรือประสบผลสำเร็จอย่างไรปรากฏว่าเมื่อสภานักเรียนเข้าไปแก้ปัญหาการจัดระเบียบแถวของนักเรียนในช่วงเช้า ได้ผล นะครับเราได้ผลเพราะว่า เขาสามารถที่จะ control หรือสามารถควบคุมแถวของเพื่อนๆในโรงเรียนได้อันนี้เป็นประเด็นแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่าการ PLC หรือการมาพูดคุยกันมาแชร์ประสบการณ์กันเนี่ยครับมันมีประโยชน์จริงๆนะครับเพราะว่าเหมือนคุณครูที่โรงเรียนนะครับ หลายท่านก็เป็น ผู้ที่มีอายุราชการเยอะหมายความว่าถ้ามีประสบการณ์นะครับหรือ คุณครูที่มีอายุยังไม่เยอะอาจจะมีความรู้ทางทฤษฎีเพราะนั้นเรามาแชร์กันนะครับปรากฏว่า การแก้ปัญหาพฤติกรรมการเข้าแถวของนักเรียนเนี่ยครับประสบผลสำเร็จ หลังจากนั้นก็มาคิดต่อกันว่าในเมื่อพฤติกรรมการเข้าแถวของนักเรียนประสบผลสำเร็จแล้วนะครับเราจะมาแก้ไขปัญหาอะไรต่อ ปรากฏว่า ก็มาคุยกัน PLC ก็ได้สรุปว่าเรามาคุยเรื่องสื่อการสอนกันดีกว่านะครับให้คุณครูแต่ละชั้นเนี่ยนำสื่อการสอนมานำเสนอมาแชร์กันว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเรามีสื่ออะไรที่ใช้สอนนักเรียน แน่นอนนะครับว่าคุณครูระดับชั้นประถมศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็ก ท่านต้องสอนหลายวิชา เพราะฉะนั้นสื่อนี่แหละครับเราเห็นว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการ ช่วยคุณครู แน่นอนว่าบางครั้งบางคราวคุณครูมีภารกิจติดประชุมนะครับ เรามีสื่อเรามีเครื่องมือเรามีชุดแบบฝึก สิ่งเหล่านี้แหละครับจะช่วย คุณครูในการจัดกระบวนการการเรียนการสอนได้นะครับ เพราะฉะนั้น การแก้ไขปัญหาโดยกระบวนการ PLC เนี่ยครับสำหรับบริบทของโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมมีประโยชน์ทั้งด้านการปรับพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์นะครับให้มันสมบูรณ์นะครับตามบริบทของผู้เรียนของโรงเรียนของเรา แล้วก็ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ในทางวิชาการก็คือในเรื่องของสื่อในรายวิชาต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดู สื่อการสอนของคุณครูที่โรงเรียนวัดบ่อทรายเนี่ยเราจะมีสื่อค่อนข้างหลากหลาย และคุณครูทุกท่านก็มีสื่อการสอนทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้ท่านผอ.ได้สรุปหรือกล่าวถึงประโยชน์ของ PLC สักนิดหนึ่งค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะตัว PLC เนี่ยเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนเนี่ยได้ดำเนินการจัดทำเป็นวัฒนธรรมขององค์กรนะคะเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการ อย่างต่อเนื่องและทำให้เกิดความยั่งยืนนะคะทำให้นักเรียนเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นนะคะในตลอดระยะเวลา 2 ปีที่เราดำเนินการมานะคะอีกทั้งนักเรียนเนี่ย มีพฤติกรรมเชิงบวก เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะพวกเรานะคะในทีมงานของโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมนะคะไม่ได้ดีหรือเก่งกว่าใครแต่ในการมาแลกเปลี่ยนในครั้งนี้นะคะก็เป็นการมาแชร์ประสบการณ์ถึงการทำงานอย่างจริงจังของเรานะคะ การจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนนะคะอาศัยความร่วมมือของทุกๆฝ่ายคุณครูผู้บริหารรวมถึงชุมชนนะคะที่มาร่วมกันช่วยกันแก้ปัญหาส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมนะคะมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นและเป็น
ค่ะ
นักเรียนที่ มีพฤติกรรม ที่ดีต่อสังคมของเราค่ะขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะทางรายการก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.และคุณครูจากโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปพบกับน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมกันค่ะ ค่ะ และช่วงนี้เราก็มาอยู่กับน้องๆโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวกันหน่อยค่ะว่าชื่อแล้วก็เรียนอยู่ชั้นไหนกันบ้างคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจารุภาขาวแก้ว ชั้นป .6 ชั้นป .6 โรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาริตามหาพรหมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมค่ะ
ค่ะพี่อยากจะทราบ เวลาน้องๆอยู่โรงเรียนค่ะน้องๆมีความสนใจหรือว่าชอบเรียนในวิชาอะไรยังไงบ้างคะความรู้สึกของน้องๆค่ะ
หนูรู้สึกว่ามันสนุกมากๆค่ะในเวลาขณะที่ครูสอน หนูตั้งใจมากค่ะ หนูชอบวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เพราะหนูได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ของหนูทำการค้าขายอยู่ หนูก็เลยเอาที่คุณครูสอนไปใช้ค่ะ
ค่ะแล้วชอบเรียนกับคุณครูคนไหนเอ่ย
คุณครูแมนค่ะ คุณครูแมนเป็นครูสอนวิชาภาษาไทย คุณครูแมนให้หนูมีความกล้าหาญค่ะ แล้วก็ฉบับนี้นะคะ ครูแมนสอนหนูที่แปลกประหลาดมากค่ะ
อะไรเอ่ย
สมุดค่ะ เกี่ยวกับกรสีค่ะ
อืม โอเค ค่ะ แล้วสำหรับน้องล่ะคะ
หนูนะคะ หนูชอบภาษาอังกฤษค่ะ เพราะได้เรียนกับคุณครูน้อง สนุกและชอบในวิชานี้ค่ะ เพราะเป็นภาษาที่สำคัญในยุคปัจจุบันค่ะ Good morning, my name is ปาริตามหาพรหม I study at วัดบ่อทรายเจริญธรรม School. I like English subject และอีกทั้งนี้ หนูยังชอบวิชาภาษาไทยนะคะ เพราะได้หัวเราะทุกคาบในวิชาภาษาไทยและสนุกค่ะ และนี่คือสื่อที่หนูชอบมากที่สุดค่ะ เพราะเป็นสื่อที่ ได้รับความรู้มากมาย คือสุภาษิตสอนหญิง และสุภาษิตสอนหญิงฉบับภาคใต้ค่ะ
ไหนลองยกตัวอย่างให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะทั้งฉบับภาษาใต้แล้วก็ภาษากลางเลยค่ะ
นี่นะคะคือสุภาษิตสอนหญิงฉบับภาคกลางค่ะ แม้นจะเรียนวิชาทางค้าขาย อย่าปากร้ายพูดจาอัชฌาสัย จึงซื้อง่ายขายดีมีกำไร ด้วยเขาไม่เคืองจิตละอิดละอา ถอดความว่า ถึงคนเราจะประกอบอาชีพทางค้าขาย ก็ต้องพูดจาให้ไพเราะ มีสัมมาคารวะกับลูกค้า จะทำให้การประกอบอาชีพการขายนั้นขายดีเจริญรุ่งเรืองไปได้ด้วยดีค่ะ
ค่ะแล้วอันนี้ก็คือเป็นฉบับภาษากลางนะคะต่อไปภาษาใต้ค่ะ
สุภาษิตสอนหญิงฉบับภาคใต้ค่ะ แม่ชายการสิ่งใดเร่งทำไปอย่างงุ่มงำ อย่าชักหน้า อย่าหาทำบนงุ่มงำผิดไป พ่อแม่นี่เรานะ เราควรมาเอาจิตใจ จะหามาแต่ไหนเหมือนท่านใส่เกิดเกศา ถอดความว่าแม้ใช้การสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เราควรเร่งทำและห้ามชักหน้าหรือหงุดหงิดพ่อแม่ เราควรเอาจิตใจเหมือนที่ท่านเกิดเรามา และอย่าทำหน้าใสค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นฉบับภาคใต้นะคะ ค่ะ และในวันนี้เราก็ได้มาทราบถึงความรู้สึกของน้องๆจากโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมกันแล้วนะคะ แต่ไม่ได้มีเพียงแค่2คนนี้นะคะ ยังมีตัวเลขอีก2คนค่ะครับเราไปเจอกับเขากันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับอีก2สาวจากโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรแล้วก็เรียนอยู่ชั้นไหนกันบ้างเอ่ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติยานฉันประดิษฐ์ชื่อเล่นชื่อน้องเพลงค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรสุทธิพงศ์ชื่อเล่นชื่อน้องสัญญาค่ะ อยู่ประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้ว อยู่โรงเรียนเนี่ยชอบเรียนวิชาอะไรกันบ้างเอ่ย
คณิตศาสตร์ค่ะ หนูชอบอันนี้ค่ะที่ครูอัดสอนบวกลบคูณหารค่ะ
อันนี้น้องทำเองหรือเปล่าเอ่ย
ทำเองค่ะแต่ครูอัดตัดติดให้ค่ะ
อ๋อ
หนูชอบอันนี้ค่ะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ระบายสีตัดเองแต่ว่าครูอัดติดให้ค่ะ
ไหนโชว์กล้องหน่อยสิคะ สวยจังเลย หนูทำเองแต่คุณครูอัดติดให้ ค่ะ แล้วมีอะไรอีกบ้างเอ่ย ไหนโชว์ มีอะไรมาโชว์อีกไหมคะ นี่อะไรเอ่ย
เป็นลูกเต๋าค่ะ
ลูกเต๋า มีวิธีเล่นยังไงคะ
โยนแบบนี้ค่ะ แล้วเราได้คำอะไรเราก็พูดค่ะ
ได้คำไหนแล้วก็พูดไหนโชว์กล้องหน่อยเร็ว มีคำว่าอะไรบ้างคะ อ่านให้พี่ฟังหน่อยเร็ว
แน่ แบบ แอ แช เร เต
โอเคค่ะ ค่ะ แล้วถ้าพี่อยากจะติดตามผลงานของน้องๆ พี่สามารถติดตามจากช่องทางไหนบ้างเอ่ย
ติดตามได้ที่เพจของโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมได้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณ ผู้อำนวยการคุณครูรวมถึงน้องๆจากโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรมเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ กลับมาพบกับสถานี Songkhla 1ได้ใหม่ในครั้งต่อไป ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ มีสาระของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Songkhla เขต1สำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน